สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้มาแบ่งปันพระราคาเบาๆนะครับ เริ่มต้นที่ราคา 150 บาทนะครับ เป็นเม็ดยาทรัพย์ไหลมาของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม แห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ ใครรับ 1 กล่อง 1 ลุ้นนะครับ ในราคา 150 บาท รับ 3 กล่อง 3 ลุ้นในราคา 400 บาทนะครับ ใครรับ 5 กล่องเอาไปลุ้นกันนะครับ ลุ้นสีลุ้นเนื้อ ลุ้นโชคกันนะครับ ในราคา 600 บาท ตัวอย่างเหรียญเม็ดยาครับ เหรียญจะขนาดประมาณนี้เล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ เหมาะสำหรับเป็นจี้ห้อยคอน้องๆหนูๆเด็กๆนะครับ สาวๆ หรือว่าท่านที่ต้องการพระเล็กนะครับ ไปทำหัวแหวนหรือห้อยคอได้หมดเลยนะครับ ในราคาพิเศษ 1 ลุ้นนะครับ 1 กล่อง ใครรับ 1 กล่องเนี่ยนะครับ ราคา 150 บาท รับ 3 กล่องราคา 400 บาท รับ 5 กล่องราคา 600 บาท สนใจแอดไลน์มานะครับ 098 781 5862 เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับ แกะให้ชม 1 กล่องตรงนี้นะครับ ไปลุ้นกันมันๆครับว่าด้านในเนี่ยจะได้เนื้ออะไรนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างเหรียญประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเม็ดยาน้อยๆ น่ารักน่ารัก ใครรับทักไลน์มานะครับ แอดไลน์มาที่ 0987815862 หรือติดตามที่ Facebook อมร นครสวรรค์นะครับ